สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดการประชุมวิชาการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด ณ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายเคนเนตเอ๋อประธานเจ้าหน้าที่บริหารคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ นอกจากนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์พร้อมด้วยภริยา และนายเตียวซีเฮียนรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกรยาหารกลางวันด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา และจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ ค่ำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ เขตจตุจักรทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขในฐานะเลขานุการโครงการ To be Number One รวมทั้งหน่วยงานหลักและภาคเอกชนจัดขึ้นน้อมนำแนวทางพระราชทานที่ทรงเชื่อมั่นในพลังของเยาวชนที่จะกำหนดอนาคตของตนเองทรงหวังให้กิจกรรม To be Number One เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องปรับและพัฒนาให้ทันสมัยสอดคล้องกับวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นการปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนดีคนเก่งเป็นคนมีคุณภาพของสังคม ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตของผู้เข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศรวม สิบหก คน โครงการ To be Number One มีเป้าหมายการพัฒนาเยาวชนอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ มียุทธศาสตร์และวิธีการดำเนินโครงการที่ยึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางบนพื้นฐานการเข้าถึงสาเหตุของปัญหาเข้าใจธรรมชาติพฤติกรรมและความต้องการของเยาวชนมุ่งเสริมสร้างและพัฒนาให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจในตนเองและมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ มีกลยุทธ์สำคัญคือการใช้สโลแกนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเน้นให้โอกาสมากกว่าปราบปรามให้เยาวชนได้พัฒนาและแสดงความสามารถที่หลากหลายในลักษณะส่งเสริมการแข่งขันการทำความดีเป็นสิ่งจูงใจให้เยาวชนอยากเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เป็นลักษณะ Play and Learn ให้เยาวชนเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้โดยประยุกต์กับองค์ความรู้สุขภาพจิต การประกวด To be Number One Idol ได้คัดเลือกสมาชิก To be Number One ทั่วประเทศรวม สี่สิบ คนที่มีผลการเรียนดีประพฤติดีมีความสามารถพิเศษและมีบุคลิกภาพดีเหมาะสมจะเป็นตัวอย่างให้เยาวชนทั่วไปได้นำไปปรับใช้ในแบบของตนเพื่อเข้าเก็บตัวในบ้านได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองจากวิทยากรที่มีชื่อเสียงรวมทั้งผ่านการประกวดจนคัดเลือกผู้ชนะการประกวดระดับประเทศรวม สิบหก คนเพื่อเข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศ ในการนี้พระราชทานโล่รางวัลและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งฝ่ายหญิงได้แก่เบต้านางสาวรัติมาแถมเปลี่ยนจากจังหวัดชลบุรีและผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งฝ่ายชายได้แก่พีมนายกฤษสัตพรวรากุลจากจังหวัดสระบุรีรวมถึงผู้ชนะเลิศอันดับต่างๆ จากนั้นทรงร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับ To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประกวด To be Number One Idol ไม่ได้เน้นการสร้างเด็กให้เป็นดาราหรือศิลปินแต่เป็นการสร้างเด็กคนหนึ่งให้เป็นตัวของตัวเองเป็นคนเก่งและคนดียกระดับความสามารถทั้งด้านการแสดงการเข้าสังคมการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เป็นการติดอาวุธให้กับเด็กที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากการดำเนินงาน สิบเอ็ด รุ่นที่ผ่านมาพบว่าเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมมีพัฒนาการเด่นชัดทุกคนปรับตัวเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมกำลังพลที่บาดเจ็บขณะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่กำลังพลได้แก่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า พันตรีประสานด้วงชาญร้อยเอกวิสารชูสังกิตร้อยโทนัทโสหากาจ่าสิบเอกพิษณุพันเตจ่าสิบเอกธีรพงศ์คูหาแก้วและสิบโทพิรวิทย์โอสถเจริญรวมเจ็ดนายซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเดินทางไปปฏิบัติภารกิจโดยใช้อากาศยานเฮลิคอปเตอร์แบบใช้งานทั่วไป หกสิบ จากค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปยังค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีระหว่างบินเครื่องเกิดเหตุขัดข้องนักบินจึงนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาทำให้เครื่องกระแทกต้นไม้ระหว่างนำเครื่องลงจอดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่กำลังพลดังกล่าวด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้งเจ็ดนายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ